อันนี้นะคะ อันนี้คือ Roman Bath ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมือง Bath แล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปในตัว museum เพราะว่าเราเคยเข้ากันไปแล้ว อันนี้ก็คืออยากจะถ่ายให้ดูรูปเฉยๆว่าอ๋ออันนี้เอง Roman Bath ช่วยอธิบายความสำคัญของ Roman Bath หน่อยได้ไหมคะ คุณพ่อบอกว่า Google ค่ะ Granddad, can you tell the importance of the Roman bath?
I've got no idea.
นี่ก็คือน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าตัวผนังของมันมีแบบ but it's not go through.
It's just a texture on the blocks, isn't it?
Oh, here. <laughs> That's true, Nanny, that's true. อันนี้เป็นแบบ personalized poem ค่ะ ถ้าเราอยากให้เขาเขียนอะไรให้เราก็คือบอกเขานะคะ เขาเป็นแบบศิลปิน อันนี้ก็มีร้านขายของ Let me check. แมทธิวกำลังเช็คอยู่ค่ะว่า เมนูของร้านอาหารมีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเลือกร้านอาหารอ๋อ pub. Oh, there's a pad Thai in the English pub. Okay.
I think we went in an all bar one when you took us to the Shard.
Right. อันนี้คุณย่ากำลังบอกเราว่า อันนี้คือรถแต่งงานนะคะ มันน่าจะมีเขาเรียกอะไรนะ มี hall, right? Hall or church somewhere here.
Been around the world.
เดี๋ยวนี้กล้าแล้วนะคะ เดินไปคนเดียว Well done. คือค่อนข้างที่จะเป็นทางเดินที่คลาสสิกนะคะ ของเมืองเก่าๆในอังกฤษ เป็นตรอกเป็นซอยสองข้างทางก็จะมีแบบร้านกาแฟ ร้านขายของน่ารักน่ารัก The Bath Sweet Shop อันนี้รู้สึกคุ้นมากจะบอกว่าที่ซูริกก็มีนะ ที่เป็น square แบบเนี้ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่คนไทยหรอก โอเค this way ซาลีลัน อันนี้เป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุด ตั้ง 300 กว่าปีมาแล้ว แล้วก็ยังอยู่ชื่อซาลีลันนะคะซาลีลันวัน ตั้งแต่ปี 1680 เมื่อตอนที่เราพาเมียมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว เรามากินอาหารกลางวันกันที่นี่ค่ะ แต่ว่าคิวเยอะมากๆ ปกติคือต้องจองนะ แล้วก็ทางเข้ามีอยู่แค่นี้เองเนี่ยเล็กๆ ตรงนี้ นี่ค่ะ เป็น bun ที่มีชื่อเสียงของเขา เขาบอกว่า the oldest house in Bath นะคะ
Oh, this is
Nanny, you have a relationship with the owner of this restaurant?
No, no,
No?
<laughs> I'm afraid not.
<laughs> Yeah, because Nanny's surname is Lun. Sally Lun. Yeah.
Yeah, it's that kind of weird thing just round the corner
Oh,
comes over the top.
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้ามาในร้านหนังสือค่ะ โอ้ว้าว
It's similar to that one in Marylebone, you know.
Yes, yeah.
I've never seen a bookshop like this.
Have you been to one in Marylebone High Street?
In London. ร้านหนังสือนะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่ประทับใจ คือหนังสือแบบ Easy Air Fryer ตอนนี้ค่ะแนนนี่เพิ่งได้ Air Fryer มาใหม่ค่ะ ก็คือกำลังชอบทำลองทำเมนูใหม่ๆ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูในโซนของหนังสือเด็กนะคะ นี่ คนนี้ของเรา
หนังสือที่ยาว
หนังสือยาวๆเอาเลือกค่ะหนูมีเงินนะลูกอะปะลองเลือกมาหนึ่งเล่มแล้วดูสิ
Dress. Look, let me turn it round. And she's not very nice at the school, but Matilda's got a really nice teacher called Miss Honey.
Okay.
And
You wanna get that one?
Have a look at some of the words, Maya.
เออ
See if you're able to read.
นี่ค่ะ หนังสือของเด็กทั้งนั้นเลย ทั้ง shelf ทั้งชั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ เมยากำลังเลือกอยู่เลือกไม่ได้ค่ะ จะเอาเล่มไหนค่ะ
Is there any more of these
I think maybe this one.
stairs upstairs?
I think maybe that's one. This one, yeah. This one, this one. This one is better. Yeah, really. Granddad's gonna buy this for Maya. Maya, go with Granddad. Look after Granddad.
I've never seen a bookshop like this.
เอาอีกแล้วค่ะ คุณปู่ให้เหรียญเงินอีกแล้วค่ะ มาเต้นเหรอ เราขึ้นไปเอากระเป๋าที่รถกันมานะคะ ปู่หลานเขานั่งอ่านหนังสือกันอยู่ค่ะ How many pages?
We've done 3 pages.
Three pages. Oh.
And we're going to find a bookmark. Maybe it's Stonehenge tomorrow, and Grandad's going to get her a bookmark.
Okay. <laughs> มี book แล้วก็ต้องมี bookmark ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินจากที่จอดรถที่อยู่ในตัวห้างในตัวเมืองเข้ามาที่โรงแรม เพราะว่าโรงแรมที่อยู่ในเมือง Bath เนี่ย ถ้าอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวปกติก็คือจะไม่มีที่จอดรถให้ นอกจากเราจะออกไปอยู่นอกตัวเมือง ดังนั้นเราก็เลยต้อง จอดรถในที่จอดรถสาธารณะ แล้วก็เดินไปที่หน่วยโรงแรมกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที แล้วก็ตรงแถวนี้มีร้านอาหารเยอะมากๆเลย คืนนี้เราน่าจะมากิน มียำยำไทยด้วย ร้านอาหารไทยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือจากโรงแรมของเราข้ามถนนมา เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของตัว shopping street นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน คุณแมทธิวบอกว่ามี ร้านขายของชำของไทยชื่อร้านอะไรนะคะ
Smile, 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 Thai.
Smile Thai โอ้ดูนั่นคือรถขยะค่ะ โอเค มีร้านขายของชำชื่อร้าน Smile Thai ซึ่งเราก็จะไปดูกันว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ยำยำไทย ปะ น่าจะอยู่เส้นนี้เหรอคะ โอเค เอาไป เพราะว่าตอนนี้มาม่าหมดพอดีค่ะ ที่บ้าน <laughs> ก็คือต้องมาถึงเมือง Bath เพื่อที่จะมาซื้อ มาม่า เดี๋ยวลองดูซิ มาดูเมนูกันดีกว่าว่าเมนูอาหารไทยที่นี่มีอะไรบ้าง ไทยจริงหรือเปล่า แต่มันชื่อยำยำมันควรจะเป็นไทยนะ มีข้าวซอยด้วยอ่ะ จ๊ะ อ๋อ อันนั้นน่าจะไทยจริง เพราะมีถุงข้าวของไทย <laughs> เป็นน้ำหนักขวางอยู่นู่นแล้วก็มีเบียร์สิงห์ด้วยนะ ร้านนี้เหรอ ใช่เมนูเขาก็ทำดูสวยนะ มีไข่เจียว <laughs> ไข่เจียวราคา 8.9 ปอนด์ค่ะ มีซุปหน่อไม้ด้วย อุ๊ยอยากกินเลยอะลาบเป็ด กุ้งแช่น้ำปลา โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านเราจะไปทำกินละ อุ๊ ไอตัวเนี้ยพี่เมีย
Yeah.
ตัวใหญ่มาก ไล่มันไป ไปแล้วค่ะมันนี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านขายของชำชื่อ Smile Oriental Mart ร้านเล็กๆนะ แต่อาจจะลึกไง แล้วลองดูซิเราจะเจอคนขายเป็นคนไทยหรือเปล่า น่าจะใช่นะป่ะ Open สวัสดีค่ะ สามีกำลังซ้อมภาษาไทย ซ้อมภาษาไทยอยู่
ใกล้ลอนดอนใกล้ฮีทโรว์ เมื่อวานเราไปกลอสเตอร์
กำลังเล่าเขาด้วยค่ะว่าเราไปไหนมาบ้าง ส่วนเมยาก็พยายามจะเขียนไดอารี่ตลอดเวลา โอ้ ดูสิ อุ้ย Daddy มันไม่อยากได้แม็กกี้ไปกินกับไข่ดาวตอนเช้า <laughs>
ไม่มี
เฮ้ย นี่ไงเราต้องเอาซอสฝาเขียวก็ได้เนี่ย แทนกันได้อยู่ ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ดูสิพี่เมย์อยากได้อะไรลูก นี่ไงมีมาม่า นะคะ
อ่า
เปิดแล้วก็ได้เลย พร้อมทาน
ใช่
นี่ไงเออ อันเนี้ยเอาปะล่ะ เดี๋ยวลองดูหยิบไปสัก 2-3 อัน โอเค ขอช้อปปิ้งก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใน Roman Bath Shop นะคะ มีอะไรอะเมีย อ๋อ ร้านอาหารคืนนี้นะคะ Yeah นะคะ อืม Pardon?
How'd you get your mouth round that then?
She's not having a bun.
I think I need to dissect it.
Oh.
Yeah, so this is the bun, burger bun, and that is the chicken grilled chicken bun for Nani. Maya has got the spaghetti bolognese. Matt, what you order?
I've got rump steak.
Rump steak. I will have the burger as well, but no bun.
It's coming.
Mm. Oh, that look nice, Granddad.
Yeah.
Ah, it's coming.
Thank you.
Oh, wow. Oh,
That's nice.
the salad look nice.
Does look nice, yeah.
Oh, wow. Thank you very much. Oh, thank you.
No, thank you.
Can I have ketchup, please? Thank you.
I get mustard.
อันนี้นะคะเป็นเบอร์เกอร์แบบที่ไม่ใส่ bun ค่ะ เราไม่เอา bun เราเปลี่ยนจาก bun เป็นตัวนี้ก็คือเป็นสลัดแทน แล้วก็อันนี้เป็นตัว chunk chip นะคะ ชิ้นใหญ่ๆ Yummy. โอเค let's eat.